ปั๊ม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  กัดปัสลีซันนี่เหมือนกับสตอปัสลีเดซจี้ชิกยำใบทุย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 ทิ้งหมด ตดตด คลิปนี้จะเป็น อี พี อืมง่ายแค่ อี พี สาม มาต่อกัน ต่อกัน อี พี สาม วันนี้ภารกิจก็คือต้องต้องอะไรก็ ทุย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 ทิ้งหมดเอาเข้าการตั้งค่าเฉย อ๋อเลือกอันนี้อยู่ เอ๊ะต้องเล่นอันนี้ ทุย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 ทิ้งหมด ไม่ใช่แล้วเพลงร้องมั่ว และ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ เอา เอาหาไม่เจอเลยเอา เอาแคทอัพมาได้ไงวะเนี่ย นี่เข้ารหัส อนุญาตใช้ไมโครโฟน โอเค ทุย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  อะ ไม่ขับ เอฟหก เฮ้ยยุงกัด ยุงกัดตลอด เงียบ ไม่ ค่ะ โลติสดาลูรักฟ้ามือเกิน รัทินาโร ตามือเกินนอก ตะวันออกอาณาล็อกปาเซา คูโบชเกา ตาตาที่ฟ้าเก่า บาตาเราบุกพอยกาพอย อาทิเยกัมพอยพาตอยพาโมซา ยังกะปอยก็ เอาพัก ลงน้ำชีวิตเปลี่ยน อืม ต้องได้ Unity เอ ดี เอส อีกแล้ว เบื่อโฆษณาเกมนี้ว่าต้องได้รับ Unity ได้รับค่าโฆษณาจาก Unity เอ ดี เอส อีกแล้ว โอ้ย อยากขึ้นไปอีกเกมออนไลน์เนี่ยมาแคสตอนนี้ก็ <sighs> เดี๋ยวต้องเล่นใหม่และลงแม่น้ำผิดชีวิตเปลี่ยนพัง ทำไมมันไม่เหมือนใน เอ็ม วี เพลงประกอบ เอ อาร์ ที เอช ดี วะ ขนาด ในเรียลไลฟ์ มันลงน้ำได้ เรือนี้ หมด หมดไปครึ่ง ต่อไปสิ่งแปลกปลอมที่ลงมาจากปลอมหรือว่าอะไรดี ฟันต่อ โอ้ถ้าฟันก็ต้องยัดลงไป เจ็บตาย แล้วก็ฟัน อืม โอ้ บัตโคบูลาฮิบูลาพูด อ่าน
เคล็ดลับนักช็อปมือใหม่ อยากซื้อสินค้าแต่ไม่มั่นใจ อย่ารอช้า กดดู Shopee
วิดีโอต่อไปนี้ได้รับการสนับสนุนจากโฆษณาระหว่าง Facebook กับ Shopee จากนั้นขอใส่รายละเอียดเกี่ยวกับค่าโฆษณาโฆษณาหมด โรติงสตาร์ใช้ใหม่พูด ด้วย มันกระพริบหา เก็บไว้ในอัลบั้ม โอ อาร์ เอส โฟร์ Screenshot โอเค อ้าวอ้าวว้าว ยูนิตะ ยูนิตะเบสโต ครับ ยูนิตะ ดู
<laughs>
ทำ โฆษณานี้ถูกสร้างโดย Unity เอ บี เอส แค่นี้มี มีโฆษณาสอง Unity เอ บี เอส กด